ค่ะเรียนเชิญค่ะทางท่านรองปิยพันธ์นะคะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังรายการนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้จัดรายการนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของการปฏิบัติของจิตอาสาของจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยทางจังหวัดเชียงใหม่โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีส่วนราชการในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ทุกกระทรวงนะครับซึ่งเป็นวันสำคัญนะครับในวันที่ 5 ธันวาคม ของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร นะครับมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วเรียกว่าวันพ่อนะครับในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรมซึ่งท่านรองผู้ว่าแล้วก็ทาง สำนัก กรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเป็นที่ทราบอยู่แล้วว่าถนนศรีวิชัยก็คือตั้งแต่ จากอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยจนถึงพระตำหนักภูพิงค์เนี่ยมีระยะทางประมาณ15 กิโลเมตรนะครับเดิมนั้นสมัยก่อนนั้นก็เป็นที่ประทับของ เรียกว่าพระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับประเทศไทยก็มีอยู่นะครับมีพระทักษิณราชนิเวศและก็ภูพานแล้วก็เชียงใหม่ก็คือ พระตำหนักภูพิงราชนิเวศและเส้นทางดังกล่าวเป็นเส้นทางหลักนะครับเป็นเส้นทางขึ้นดอยสุเทพด้วยนะครับแล้วก็ในช่วงนี้ช่วงเทศกาลไม่ว่าจะเป็น เดือนธันวานะครับเดือนธันวาแล้วก็ที่สำคัญก็คือวันที่5 ธันวานะครับก็จะมีประชาชนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับแต่ในปีนี้ชาวต่างประเทศจะมาน้อยนะครับสิ่งที่ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5ท่านมีแนวทางร่วมกับทางจังหวัดเชียงใหม่ก็คือ นะครับอยากจะ ดำเนินการ พัฒนานะครับซึ่งจิตอาสานั้นมีด้วยกันอยู่3ประเภทเป็นที่ทราบอยู่แล้วนะครับ ก็คือจิตอาสาพัฒนาจิตอาสาภัยพิบัติแล้วก็จิตอาสาเฉพาะกิจนะครับซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องหลายๆกิจกรรมเช่นจิตอาสาหมอกควันไฟป่านี่ก็เป็นจิตอาสาเรื่องภัยพิบัตินะครับจิตอาสาคลองแม่ขาก็เป็นจิตอาสาเรื่อง พัฒนานะครับและจิตอาสาที่เราพัฒนาทั่วไปนะครับในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่คือท่านพลตำรวจตรีวิเชษฐ์ จิรนันทสินนะครับก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ในการปฏิบัตินะครับทางจังหวัดได้แบ่งพื้นที่รับผิดชอบนะครับออกเป็นทั้งหมด9จุดด้วยกันนะครับแต่ละจุดนั้นนะครับก็จะมีกระทรวงต่างๆนะครับรับผิดชอบนะครับโดยนะครับจุดที่1นั้นนะครับ เริ่มตั้งแต่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยถึงทางเข้าน้ำตกวังบัวบานนะครับระยะทางประมาณ 1.6 กิโลเมตรนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกระทรวงการคลังนะครับก็จะมี ทางมหาลัยเชียงใหม่นะครับมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับซึ่งอยู่ใกล้บริเวณ จุดที่1นะครับคือจุดที่ จากอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัยจนถึงน้ำตกวังบัวบานนะครับจุดที่2นะครับก็รับผิดชอบโดยกระทรวงแรงงานนะครับก็ตั้งแต่จากปากทางเข้าน้ำตกวังบัวบานจนถึงปากทางเข้าน้ำตก มณฑธารนะครับระยะทางประมาณ 1.9 กิโลเมตรนะครับจุดที่3นะครับ จุดที่3ก็เป็นจุดที่ต่อจาก จุดที่2นะครับคือ เป็นจุดที่รับผิดชอบโดยกระทรวงคมนาคมนะครับจากน้ำตกมณฑธารถึงสถานีควบคุมไฟป่าจังหวัด เชียงใหม่นะครับระยะทางก็ 2.3 กิโลเมตรจุดที่4นะครับรับผิดชอบโดยกระทรวงพาณิชย์นะครับ จากสถานีควบคุมไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่ถึงป้ายหอดูดาวสิรินธรนะครับระยะทางประมาณ 2.7 กิโลเมตรจุดที่5นะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จาก ป้ายหอดูดาวสิรินธร ถึงจุดชมวิวที่2นะครับก่อนถึงพระธาตุดอยสุเทพครับระยะทาง 1.4 กิโลเมตรจุดที่6นะครับรับผิดชอบตั้งแต่ นะครับจุดที่6รับผิดชอบโดยกองบิน41นะครับผู้ที่ตั้งแต่ วัด จุดชมวิวที่2นะครับถึงวัดพระธาตุดอยสุเทพระยะทางประมาณ 1.3 กิโลเมตรนะครับจุดที่7นะครับรับผิดชอบโดยมณฑลทหารบกที่33นะครับตั้งแต่วัดพระธาตุดอยสุเทพจนถึงหน้าโรงเรียน สังวานวิทยาครับระยะทาง 1.3 กิโลเมตรนะครับจุดที่8นะครับรับผิดชอบโดยกระทรวงสาธารณสุขนะครับตั้งแต่หน้าโรงเรียน ศรีสังวานถึงลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับระยะทาง 1.8 กิโลเมตร นะครับจุดที่9รับผิดชอบโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับก็คือตั้งแต่ลานจอดรถเฮลิคอปเตอร์ถึงพระตำหนักนะครับระยะทาง900 เมตรนะครับจะเห็นได้ว่านะครับในส่วนของจังหวัดนั้นได้แบ่งกระทรวงต่างๆออกรับผิดชอบและสิ่งที่สำคัญนะครับเนื่องจากว่าจิตอาสานั้นนะครับไม่ใช่มีเฉพาะข้าราชการนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่พระองค์ท่านนะครับก็คืออยากจะให้ประชาชนนะครับในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงในบริเวณเส้นทางหรือประชาชนที่ทราบว่าจะมีกิจกรรมดังกล่าวนะครับจึงทางจังหวัดเชียงใหม่ทางตำรวจภูธรภาค 5ทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่จึงขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับที่ทราบข่าวนะครับ แต่งชุดจิตอาสาหรือถ้าไม่มีชุดจิตอาสาก็แต่งชุด ที่จะมาร่วมกันทำกิจกรรมในครั้งนี้ในการพัฒนาเส้นทางดังกล่าวนะครับเพื่อให้เกิดความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็เป็นการถวายเทิดพระเกียรติแด่พระองค์ท่านนะครับในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 นี้ครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญนะครับและนอกจากนี้นะครับผมก็ขอเพิ่มเติมนะครับจิตอาสาอีกเรื่องหนึ่งเนื่องจากว่าในวัน ที่ 8 ถึง 11 ธันวาคม 2563 เนี่ยนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้า ครับพระบรมราชินีนะครับจะเสด็จพระราชดำเนินพระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับในวันที่8ถึง11แล้วก็วันที่21ก็จะ21ธันวาก็เช่นเดียวกันที่บริเวณพืชสวนโลกเดิมนะครับ ก็จะมีท่านก็เสด็จมานะครับ แต่สิ่งที่ทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้วก็ทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนของจังหวัดเชียงใหม่นะครับดำเนินการก็คือจิตอาสาในเส้นทางเสด็จนะครับ ในเส้นทางเสด็จนั้นตั้งแต่สนามบินนะครับ จนถึงหอประชุมทีปังกรรัศมีโชตินะครับ ซึ่งในส่วนนี้ทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้ประสานกับทางพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่สองข้างทางถนนดังกล่าวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไปหรือกลับไปตั้งแต่สนามบินจนถึงหอประชุมทีปังกรระยะทางก็ประมาณ 45 กิโลเมตรนะครับ จากการที่ ถ้าเราให้หน่วยงานต่างๆทำเนี่ยคงจะไม่ทันหรือไม่เพียงพอ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่สองข้างทางหน้าบ้านตนเองนะครับ หน้าบ้านตนเองนะครับ แล้วก็ข้างๆนะครับสวนข้างๆตนเอง ซึ่งบางจุดนั้นยังมีหญ้ารกสีตกนะครับ ไม่เป็นระเบียบป้ายไม่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการนะครับเป็นการ kick off ในการ จัดกิจกรรมจิตอาสานะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็เพิ่มเติมก็คือจิตอาสาในเส้นทางเสด็จตั้งแต่นะครับสนามบินจนถึงหอประชุมทีมังกรระยะทาง 45 กิโลเมตร เบื้องต้นทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำหนังสือถึงเทศบาล ต่างๆนะครับ แล้วก็ทางท่านผู้ว่าท่านก็ได้สั่งการไปยังนายอำเภอ แล้วก็ องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ แล้วก็เทศบาลในพื้นที่นะครับให้ดำเนินการ แล้วก็เริ่มดำเนินการ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่สองข้างทางครับ แต่ถ้าท่านไม่ช่วยกันไม่ดำเนินการนะครับ เพราะว่า ทุกหน้าบ้านนั้นอยู่ในถนน เช่น ถนนโชตนาทั้งเส้นนะครับ ทั้งไปและกลับนะครับ ซึ่งมีความสำคัญ และถนนโชตนาทั้งสองเส้นเนี่ยก็จะมีสวนนะครับ ก็บางจุดนั้นก็มีหญ้ารกครับถามว่าทางหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นแขวงการทางหรือทางหลวงชนบททำ เร่งทำเนี่ยจะทันไหม ผมว่าถ้าเร่งทำเนี่ยคงไม่ทัน แต่ถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่สองข้างทางเนี่ยช่วยกัน ผมคิดว่า ดำเนินการแล้วก็เป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตา แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทางจังหวัดก็จะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่สองข้างทางนะครับ ก็มา รับเสด็จพระองค์ท่านนะครับ ในช่วงวันที่ 8 ถึง 11 นะครับ ซึ่งท่านก็จะเสด็จมาพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับเพราะฉะนั้นก็ในส่วนนี้ทางตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่จึงขอเชิญ พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ในเส้นทางนะครับ แล้วก็เส้นทางตั้งแต่สี่แยกหนองหอยนะครับ เข้ามานะครับ ถึงใกล้เวลาก็ขอเชิญร่วมนะครับ ซึ่งทางเทศบาลนครเชียงใหม่ก็จะเริ่มดำเนินการเช่นเดียวกันนะครับเพราะนั้นก็ขอฝากจิตอาสานะครับที่อยู่ ตามเส้นทางหรือหน้าบ้านของตนเองช่วยกันในเรื่องนี้ด้วย พร้อมทั้งมาในวันที่ 4 ธันวาคมนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ทั้งจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาร่วมกันในการทำจิตอาสานะครับ ทั้งสองรายการเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงถ้าเส้นทางเสด็จก็คนก็น่าจะเป็นหมื่นนะครับ
ค่ะ
ถ้าแต่ละบ้านแต่ละบ้าน ส่วนในทางเส้นทางถนนศรีวิชัยเนี่ยนะครับถ้ามารวมกันจริงๆนะครับ
ค่ะ
ผมว่าน่าจะ 20,000 นะครับ ได้ เพราะฉะนั้นก็ขอฝากประเด็นดังกล่าวนี้มายังพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ทราบข่าว แล้วก็ช่วยกันดำเนินการจิตอาสาพัฒนาใน 2 รายการนี้นะครับ ตามที่ทางจังหวัดเชียงใหม่และตำรวจภูธรภาค 5 ได้มีแนวทางในการดำเนินการ แล้วก็เป็นการต้อนรับการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะในช่วงจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย โดยเฉพาะในช่วงรับพระราชทานปริญญาบัตรนะครับ นักศึกษาประมาณ 20,000 คนนะครับ ญาติพี่น้องของนักศึกษาอีก ผมว่าน่าจะประมาณ 50,000 คนได้นะครับ แล้วก็จะมีข้าราชการ มีหน่วยงาน แล้วก็ประชาชน แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลท่องเที่ยวนะครับ หน้าหนาวด้วย เพราะฉะนั้นจึงขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ทราบข่าว ช่วยกันทำจิตอาสาทั้งสองรายการครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ นะคะ ก็เป็นเรื่องของกิจกรรมจิตอาสา และบำเพ็ญสาธารณประโยชน์นะคะ ค่ะ ซึ่งกิจกรรมจะดำเนินการในวันที่ 4 ธันวาคม 2563 นี้นะ